เห็นคูค่ำลอยออกมาเนี่ยมันมันสินใหญ่บ่
เออเออเออ
มันจะมีคูค่ำลอยมากอะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องของพ่อไสวเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้แอดก็เดินทางมาหาปู่สะคุนะครับว่าปู่สะคุที่อ่าเมื่อของซีสามสี่มือขึ้นหลังนะครับเนาะค่ะได้มาทำคลิปของเพิ่นเอาไว้คลิปหนึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมานะครับทางอ่าทีมงานของพ่อไสวอ่าแอดนี่ก็ได้ลงให้ไปคลิปหนึ่งเด้อครับ FC ครับคลิปหนึ่งแล้วก็บัดนี้เพิ่นเลยว่าสิไป อ่าไปเอาเลขอยู่คำชะโนดมาให้นะครับเนาะอ่าเพิ่นทุกครั้งเพิ่นก็ไปนั่งเอาอยู่คำชะโนดเนาะครับเนาะมาเอามาให้ครับ FC ครับการเลยต้องทำคลิปโค้งสุดท้ายของปู่สะคุครับ FC ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ พ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ FC ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอย่าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับ การนมัสการปู่
อืมเอา
ครับ
เจริญพร
ครับผมเป็นไงปู่ฝันดีป่ะ
โอ้บ่ฝันหยังหรอกทาง
อืม
คมได้ก็ได้มาอยู่น่ะมันนั่น
เต้ ปู่ไปอันคำชะโนดมาแล้วบ่ปู่
ไปมาว่าน
อืมไปมาเมื่อวานนี่ได้แล้วจะดีวะติ
เขาเจ้าเขาเจ้าก็ให้ให้อยู่หรอก
ครับ
ผมให้
ปู่ปู่ไปนั่งเอาบ่อยู่อั่นคำชะโนดนี่ขึ้นไป
หมอไปทอดเทียน
อืม
ผู้เพิ่นนั่งเพิ่นก็นั่งแล้วเพิ่น้
โอ
ผู้ส่งเพิ่น
ครับผม โอ้ผู้ผู้ผู้ส่งเพิ่นนั่งเรียบร้อยแล้วบ่ยากได้ยากปะติ
อืม อืมบ่ได้ยากไปเพิ่นบอกรถ
ครับ เออ มาพอดีติฝน
อืม
อัน เป็นจังไดก็ปูนเรื่องสร้าง ไอ้บ่อสร้างเฮาเว้าให้ฟังจักหน่อยแหน่ปู่
อันนี้ผู้เพิ่นอยู่กำนี่
อืม
มาพี่มาเว้าเรื่องประวัติศาสตร์ให้เพิ่นฟังแน่นี่
ฮะ
เพิ่นมาเว้าเพิ่นอยากรู้จักประวัติศาสตร์อย่ามานั่งทั้งอันนี้ข่อยน้ำข่อยเพีย
ก็บอกกันเลย
ว้ายผมบอกจังได๋ผมบ่ฮู้จักคือคนหมู่เจ้าอยู่กำนี้เนาะ
อืมโอ้ยอันชุดก่อนคือเขียนไว้อยู่เนาะปู่ไปอยู่ไสคือบ่เห็นของปู่อ๋ออยู่ในพี่ติอืม
เนี่ยมาเว้า
เอามาเว้าสู่ฟังหน่อยพ่อ
ประประวัติคร่าวๆให้เพิ่นฟังแน่นี่
ต่างที่
อืม
เออ
โอ้ประตูวันบ่แม่นว่าประตูวันแม่นเลยครับผมเนาะ
อืม
ฝนตกใส่หมู่วันศีลเนาะ
แม่นครับ
โอ้นี่เป็นแน่นอนเลยพยากรณ์
เอางวดที่แล้วนี่ผมบ่ได้เขียนของปู่ไว้บ่หึ
นั่นแหละบ่แมันอยู่นำพวก
บ่ได้เขียนเนาะ
FC ซุมนั้นบ่
ครับผมเอ้ยสงสัยผมบ่ได้เขียนไว้ว่าพุทธมึงเขียนว่าสิไปลอกเอาก็ลืมลอกนำเขา อันก็สู่ฟังในสร้างเป็นจังไดก่อน
มาว่าเรื่องไหนครับนี่
นะ
อาจจะใส่เนาะ
มาจากอุดรครับ นั่งใกล้ๆกันถ้าพูดผิดแล้ว
มันสร้างอำเภอหนองหาน
อัน ขอขอทายให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยเด้อขออนุญาตเด้อเพราะว่าออกช่องทั้ง YouTube อืม
อย่างนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าครับ
ครับครับครับ
อันซื้อคุณพ่อยังก่อนครับ
ผมด้วยครับ
โอ้คุณพ่อรวยพ่อมีจนบาทนี่
บ่
มาหาพ่อรวยรวยรวย อันว่าให้ฟังในประวัติทางสร้างเป็นไงก่อน
อ๋อสร้างสร้างหน่อยดีบ่
เออเออสร้างที่เฮาสร้างคุเฮานี่ล่ะอืมอืม
อ๋อ
ตอนในห้องนี่ล่ะ
อืม
โอ้พ่อใหญ่
อืม
พันธุ์ยังไทยไหมเนาะ
เออ
ก็พ่อหูข่าวนำเพิ่นนั่นล่ะ
เอาเอา เออพ่อสังเขปคร่าวๆก็ได้นิดหน่อยอืม
มันก็แต่สมัยใดบุก็ตามที่รู้นำเพิ่นก็มันสิเอ่อมีพี่น้อง
อืม
พี่น้องอ้ายอ้ายอ้ายกับน้องน้องผู้หญิงนะ
อ๋อ
มาแต่ฝั่งลาวพู้นล่ะ
โอ้
มามา <coughs> นอนมาเรื่อยบ้านหนองนาง มาก็ก็เลยมาพักอยู่นี่
โอ้อ้ายกับน้อง
ครับ
อืมเดินทางมาแต่ไกล
ท้าวอิหยังน้อท้าวศรีหาประมาณนี้ล่ะชื่ออ้าย
โอ้อืมๆ
มาก็เลยมาพักอยู่นี่บัดนี้ <coughs> หิวน้ำหิวก็เลยสิไปตักน้ำกินอยู่สร้าง
โอ้แต่ก่อนมันเป็นสร้างบ่คือเป็น
ครับมันเป็นสร้างครับ
เป็นสร้างเลย
ครับ
แสดงว่าสร้างนี่ <coughs> เกิดขึ้นนี่บ่โดนบ่บ่แม่นนั่นตัวนี้โดนเป็นตะโดนตัวนี้ตะนายตัวนี้
โดนจน <laughs> บ่รู้ว่ามัน
โดน โดนก็ก็ขำ
มีแต่ตอนไหนแหละ
เออ
โดนโดนก็ก็ขำ
โดนก็คำถามอีก
ครับ
โดนก็ก็ขำใส่
โอ้อืม
คนมากินน้ำจะได้กินข้าวอยู่นี่
บัดนี้เพิ่นไปตักน้ำ
เออ เออ
ก็เลยเห็นปูคำลอยออกมายามมันมันศีลใหญ่แม่นบ่
เออๆๆ
มันสิมีปูคำลอยมาก็อ้ายกับน้องก็พยายามตักแต่ว่าคันคันสิตักมันก็ลุบเข้าไป
โอ
ปูคำมัน
้ เออๆๆ
ก็เลยบ่ได้บัดนี้ก็ <coughs> พากันเดินทางไปไสบ่ไปพู้นล่ะไปทางงัวของหนองสวรรค์ที่ตามหมอลำที่เพิ่นว่านี่
โอ้อืมไปหก
นำนำนำงัวว่าซั่นไป
โอ้นำงัว
ครับงัวหาย
อื มอ่างัวของหนองสวรรค์
ง่วงแม่
แม่น
ง่วงแม่งง
อืม
นั่นล่ะ
ง่วงแม่งง
อืม งัวงัวแม่ง่อง
ไป
เขามันง่องบ่ปู่
แล้วก็จะเอิ้นง่วงแม่งง
เอองัวแม่ง่อง เขามันสิเป็นกลมๆง่องเขาเอิ้นงัวแม่ง่องอืม
ครับ ทีนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นมา
เออ
มาตั้งบ้านเขาเจ้าก็มาตั้งมัน
อืม
ที่มันเป็นหลุมๆนี่มันเป็น เป็นที่ลุกเป็น
โอ้ ตรงนี้
เป็นที่นาเดะ
โอ้เป็นที่
เพิ่นมาอยู่นำนานะ
โอ้อือๆ
ต่อไปก็มีหมู่มีพวกเข้ามาเรื่อยเรื่อย
เออ
เขมรสร้างนี่ก็เลย แต่ก่อนมันนี่เอิ้นเป็นบ้าน บ้านสร้างคุคำ
เออ โอ้ แรกๆเลย
ครับ
สร้างคุค่ำ
ครับคือเอาเอาชื่อสร้างมานี่เป็นชื่อบ้าน
อืม เออๆๆๆ
บ้านสร้างคุคำ
อันเห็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 นสร้างค่ำนี่เห็นนำกันบ่เห็น
คือพวกผมบ่เห็นแหล้ว
ติบ่อัน
ครับ
ซุมมันผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลังที่เราเรามา
ครับครับเพราะว่ามันเห็นแล้วก็ก็เล่าต่อต่อกันมา
เพิ่นเห็นกันหมด โอ้แต่ว่าแฮ่งบ่มีผู้ใด
ครับ
อ่าคันสิเอาไม้ไปเกาะเอาสิบัดลบเข้าว่าติ
ครับลุกลงไป
เออ
ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านสร้างคุคำ
อืม
ทีนี้ต่อมาว่ามันยาวก็เลยเปลี่ยนเป็นบ้านสร้างคุซื่อ
อืม
ๆก็เอิ้นขึ้นมาเรื่อยๆบัดนี้ก็มาตัวลูกตัวหลานก็ผู้เขียนก็
อืม
เขียนเพี้ยนไปเลยเป็นบ้านสะคุบัดนี้
เออ โอ้ย มันสะคุ
ครับ
อื
เลยเป็นสะคุบ่เป็นสร้างคุ
ม แต่ที่จริงแล้วมันสร้างคุคำ
ครับสร้างคุคำชื่อชื่อ
บ้าน ชื่อดังๆมันเดิมมาตั้งแต่พุทธปู่เนาะ
ครับผม
ปู่สังกะสางญาสังกะสีก็ว่าได้ อืม
ช่วง ช่วงผมเป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยปี
ครับ
2542
ครับ
ผู้นั้นผู้ตั้งหยัง
เอ่อเพิ่นมา
ทั้งฝ่ายทะเบียนอิหยังเขียนมาก็เปลี่ยนไปเป็นบ้าน
เออ
สะคุ
บ้านสะคุอืมก็ชื่อม่วนคือกัน แต่ว่าสู่ม่วนสร้างคุคำบ่ได้
ครับขาดขาดคำไป
เออ มันขาดคำไปอืม
ครับจาก
อืม
ทาง
อืม
จากสร้างคุเลยเป็นสะคุ
อืม จากสร้างคุหรือเป็นสะคุอืม
ครับจังว่ามันมันที่บ้านมันต่ำจังว่ามันหาบแล้ว
สะ เอ่อ ตั้งตั้งแต่หันมาบัดนี้ เพิ่น <coughs> เป็นหยังคือบ่ได้อนุรักษ์สร้างไว้
อันนี้ผมก็บ่รู้พอดี มันมีต้นขามเนาะ
อืมๆ
อาจสิเป็นว่ามัน มันก็อั้นไปมัน
อืม
บ่มีผู้บูรณะไว้
เออๆอืมๆ
พอดีช่วงปีสองพันสองพันห้าร้อย
เออ
เนาะปู่
อืม
เขาเจ้ามาขุดสร้างไว้เนี่ย
อืม โอ้ขุดสร้างใหม่อีก
ครับ
อืม
ขุดสร้างไว้นี่บัดนี้มันช่วงนั้นก็ใช้น้ำมันมีน้ำประปาเนาะ
เออๆๆ
น้ำก็ออกหลายแต่บ้านมาตักใช้เป็นน้ำกินน้ำหยังนี่แหละ
เออๆพากันมาหาบเอานี่ล่ะว่าติ
ครับก็เลยบูรณะแต่หน่วยนี้ไว้นอกนั้นก็เลยมันก็มันบ่มีบ่ได้เฮ็ดแปลงบ่ได้ก่ออิฐไว้เนาะเป็นดิน
อืม เออๆๆ
มันเป็นสร้างดินนะ
เออๆๆแม่นอยู่
แต่ว่าเกิดขึ้นจั่งใดก็บ่รู้กัน
เออๆ
ต่อมามันก็พังทับลงตรงนี้ก็แค่เห็นเป็นเป็นบวกอยู่
โอ้ขี้ตมขี้หยังก็ไหลลงไปทับ
ครับ
คือว่าสร้างไว้นี่มันไปทะลุฮอดแม่น้ำโขงพู้นติ
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน อาจสิไปจั่งใดเพราะว่ามัน
อืม
เป็นหนึ่งกว่า
โอ
ทั้งมันขี่มันเหนียวใส่
้ ครับ มันเหี่ยวใส่บ่
ทั้งมันเหนียวใส่ทั้งมันขี่ใส่กับพองนั่นล่ะขี่ใส่
โอ้
ขามันผลดอก
ครับ
แต่มันหันขี่ใส่มันเด็กน้อยเนาะ
ครับผม
เด็กน้อยแดงๆอยู่นี่ล่ะ
อืมเด็กน้อยแดงๆอยู่นี่ ปูเป็นแปดเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ก็สิแม่นเป็นจังซั่นตัว
โอ้ก็มาจากอันแปดนี่นะครับว่ามาจากแปดหนึ่งนี่คือเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยนั่งตักแล้วเป่าหัวเด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยได้เหี่ยวแตกขี่เหี้ยใส่นะครับเนาะก็ได้ปูก็ได้ตีว่าแปดหนึ่งสามแปดนี่ปูฝันบ่คือยังไง
สามแสนคันเลขกันเลขกันกันนั้นเอาดอก
โอ้อืมครับ
เลขอิหยังก่อนเลขกันเลขกันอิหยังก่อนเลขเฮ็ดเอากันนะ
โอ้ครับ โอ้ปูเฮ็ดเอาสามแปดนี่อืมคือคล้ายๆหัวสูตรนะ
เออ
สามแปดสี่แปด
คล้ายๆกัน เออ
ครับผมอืม
เลขคำนวณว่าซั่นดอก
โอ้เลขคำนวณอ่าต้นหาศูนย์นี่
อันเลขหาศูนย์นี่ได้มาจากคำชะโนด
ครับ
เพราะว่ายอดเงินของพวกไปอัน
เอาเทียน
ที่บวงสรวงเมื่อวานนี่
ครับ
เพิ่นก็ได้หนึ่งห้าศูนย์ระบานไปทอดเทียนก็ได้แสน แสนหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นห้าศูนย์
โอ้แสนสองหมื่นห้าสิบบาท
เออ
ครับคือห้าสิบตังค์มีมีห้าสิบตังค์
ก็หาสิบตังค์นี่ละ
โอ้ห้าสิบตังค์เป็นเศษ
ลงซ้อนๆลงไปจังซี่ละ
โอ้ครับคือว่าไปสองหมองได้ตัวเดียวกัน
เออมองเดียวขณะ
หมองเดียวกันโอ้สวดผู้สวดเทียนต่างหาก
เออ เออ
เอ่อผู้บวงสรวงต่างหาก
เงินทอดเทียน
ครับครับ โอ้ครับผม
แล้วบ้านนี้ไทยตัวใดเดี๋ยวนี้ว่า
เออ
มักตัวใดโอ้ผมก็มักหาศูนย์นี่แน่ว่าซั่น้
โอ
ผมไปไต่เทียนอยู่หั่นว่าซั่น
เออ
ก็เลย
ครับ
มาบอกสู่พวกไม่ออกฟังพวกไม่ออกพวกกันดึงใบลอตเตอรี่ตุ๊บตับตุ๊บตับ
ตัวนี้เลย
เออ
อืม
ก็จักสิตัวใดแล้ว
ครับผม แต่ว่าดึงไว้แล้วว่าดิ
เออก็ตัวดึงเอาอยู่
อืมครับ FC ก็เอ่อนี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขเนาะครับเนาะห้าศูนย์ครับ FC ครับ ปูก็บอกสู่ฟังนะครับแล้ว FC ก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้แล้วก็อืมจดไว้ก็ได้ครับ FC ครับ คือว่าซ้ำคงสุดท้ายเนาะปูเนาะ
เป็นแม่นจังซั่นตัว
อืมครับ
อืมตำโคงสุดท้ายเลขคำนวณ
ครับ อ่าเลขปูคำนวณไว้คือสามแปดกับสี่แปดนะครับเนาะ
ตัวนี้เลขฝัน
อ่า เลขฝันนี่
ฝันเมื่อคืนนี้
โอ้ที่ว่าฝันว่าเด็กหน่อยมากนางตากันบอกปู
ฝันว่าเอาเด็กน้อยมากนั่งตักสิเป่าหัวไหก็เลยบ่ทันได้เป่า
อืม ครับ อืมเดี๋ยวเลยเหี่ยวขี่แตกเหี่ยวเหี่ยใส่
เออเลยแจกนุ่งแห่ใส่ผ้า
โอ้ ก็เลยตีว่าปูกับแปดเด็กน้อยกับหนึ่งสีบ่เป็นแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ปู
บ่เป็น
บ่เป็นดอกแมันบ่เป็นแปดหนึ่งนี่แหละเนาะครับผม อ่าครับ FC ครับนี่คือตัวเลขของปูสักคุนะครับและ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารในใหม่จากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ